บทที่ 75 ตลอดทั้งคืนนั้นบนท้องถนนล้วนมีแต่เสียงเอะอะโวยวายดังระงมทั้งเสียงดับไฟ เสียงร้องให้ช่วยชีวิต เสียงร่ำไห้ดังขึ้นไม่ขาดหู ยามนี้หมอจากหอหลงสั้นที่ได้รับข่าวต่างทยอยพากันตามมาปฐมพยาบาลและรักษาบาดแผลแก่บัณฑิตที่ได้รับบาดเจ็บหลงอินเฮอยืนอยู่นอกหอสุราซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโรงเตี๊ยมแห่งนั้นมองดูทุกอย่างที่เกิดขึ้นตรงหน้าอย่างเงียบๆแต่ว่าหัวคิ้วกลับขมวดขึ้นอย่างไม่อาจควบคุมรู้สึกว่าเรื่องราวในวันนี้มีพิรุธมากเกินไปกระทั่งถึงเวลาช่วงดึกเปลวเพลิงได้ถูกทหารป้องกันเมืองหลวงดับจนมอดสิ้นเสียงตะโกนร้องขอทุกคนจึงได้ค่อยๆแผ่วเบาลงเพียงแต่การให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนของเฉินอ๋องทำให้ในใจของบัณฑิตยากจนกลุ่มนี้แปรเปลี่ยนจากความหวาดกลัวกริ่งเกรงเป็นยินดีปรีดาอย่างสุดแสนพวกเขาไม่คาดคิดแม้แต่น้อยว่าอัคคีภัยครั้งใหญ่ที่ฆ่าชีวิตคนครั้งนี้นำมาซึ่งโอกาสที่ร้อยปีก็มิอาจพานพบสำหรับพวกเขาอย่าว่าแต่ได้พบท่านอ๋องหรืออัครเสนาบดีเลยแม้แต่ขุนนางทางการก็ได้พบเพียงน้อยครั้งแต่บัดนี้เนื่องจากหายนะภัยทำให้มีโอกาสได้เข้าไปพำนักในจวนเฉินอ๋องช่างเป็นวาสนาที่เพียรบำเพ็ญมาชั่วชีวิตจริงๆในใจจึงเกิดจิตมุ่งมั่นที่จะยอมพลีชีพอุทิศชีวิตเพื่อเฉินอ๋องที่มาส่งฐานกลางหิมะอย่างไม่อาจห้ามทุกคนเดินตามอาชาของเฉินอ๋องด้วยสีหน้าปลาบปลื้มยินดีมุ่งหน้าไปยังจวนเฉินอ๋องด้วยอารมณ์ตื่นเต้นซ้ำยังกระซิบกระซาบแสดงความรู้สึกซาบซึ้งตนเองเป็นระยะระยะเจียงมั่วเฉินนั่งอยู่บนหลังม้าฟังเสียงกระซิบกระซาบด้านหลังในดวงตาฉายแววไม่สบอารมณ์ผ่านวูบสายตาอดมองตรงไปข้างหน้าไม่ได้แต่กลับเห็นว่าที่หัวโค้งมุมถนนอันมืดสลัวมีเงาร่างสีน้ำเงินเข้มสายหนึ่งยืนอยู่ในความมืดมิดนั้นมีดวงตาเจิดจรัสสะดุดตาคู่หนึ่งเปล่งประกายอยู่ในตาราวกับหินเหยเย่าชวนให้คนรู้สึกเหมือนกับคนพบคลังสมบัติก็มิปาน ทว่าในดวงตาสองข้างนั้นกลับแฝงด้วยความเสียดสีและหยามเหยียดทำให้เจียงมั่วเฉินอดเกิดความอยากรู้อยากเห็นขึ้นมาในใจไม่ได้จึงเรียกหนิงเฟิงที่อยู่ข้างหลังเขามาหาเสียงเบาให้เขาพาบัณฑิตกลุ่มนี้มุ่งหน้าไปที่จวนเฉินอ๋องส่วนตนเองกลับหันหัวมาเลี้ยวกลับ เคี่ยนมาวิ่งเข้าไปตรงหน้าเงาร่างสีน้ำเงินนั้นก้มมองเด็กหนุ่มที่อยู่ท่ามกลางความมืดมิดผู้นั้นด้วยสายตาเย็นชาจากตำแหน่งที่สูงกว่า ถึงแม้เสื้อคลุมตัวยาวบนร่างเด็กหนุ่มจะมีรอยปุปะขาดวิ่นและรอยสกปรกเลอะเทอะอยู่บ้างทั้งสีหน้ายังแลดูซีดขาวอยู่เล็กน้อยแต่แววตากลับสงบนิ่งไม่สะทกสะท้านต่างจากสีหน้าแตกตื่นลนลานของบัณฑิตคนอื่นๆโดยเฉพาะความเยือกเย็นที่ก้นบึ้งดวงตานั้นยิ่งทำให้ในใจเจียงมั่วเฉินอดมองเด็กหนุ่มตรงหน้าผู้นี้ใหม่ไม่ได้ เมื่อพินิจสีหน้าท่าทางของเด็กหนุ่มผู้นี้อย่างละเอียดอีกครั้งก็ทำให้เจียงมู่เฉินอดไม่ได้ที่จะนึกถึงผู้เข้าสอบที่ตนเห็นหน้าประตูกงหยวนเมื่อ20 กว่าวันก่อนคนนั้น ทั้งสองมีรูปร่างท่าทางแทบจะเหมือนกันทุกระเบียดนิ้วเกรงว่าจะเป็นคนเดียวกันกระมัง เจียงมู่เฉินมองท่าทางสกปรกมอมแมมเล็กน้อยของเด็กหนุ่มตรงหน้าจากนั้นกล่าวเสียงต่ำลึก เจ้าชื่อว่าอะไรเป็นผู้เข้าสอบที่พักอยู่โรงเตรียมแห่งนั้นเหมือนกันหรือ ผู้น้อยหานเช่อคารวะท่านอ๋องขอรับผู้น้อยเป็นผู้เข้าสอบที่พักอยู่ที่โรงเตรียมแห่งนั้นจริงขอรับ ครั้นหานเช่อได้ยินคำถามไถ่ของเฉินอ๋องก็ตอบกับอย่างใจเย็นเมื่อได้ยินเด็กหนุ่มตอบชื่อของตนออกมา ในตาทั้งสองข้างของเฉินอ๋องก็หรี่ลงเล็กน้อยโดยพลันมีหน้าสีหน้าแววตาเด็กหนุ่มผู้นี้ถึงได้แตกต่างไปจากคนอื่นๆที่แท้ก็เป็นเจียหยวนฝ่ายบุญในการสอบรอบฤดูใบไม้ร่วงนี่เองช่างโดดเด่นแตกต่างจากคนอื่นจริงๆเสียด้วยคนอื่นล้วนแต่ร่าเริงดีใจที่ได้เข้าจวนเฉินอ๋องแต่ว่าเด็กหนุ่มผู้นี้กลับยืนอยู่อีกด้านหนึ่งด้วยสีหน้าสงบนิ่งบนใบหน้าหาได้มีความยินดีปรีดาไม่ ยิ่งกว่านั้นในดวงตาก็ไม่ได้ฉายแววลำพองใจออกมาให้เห็นเพียงแค่ยืนอยู่อีกด้านหนึ่งด้วยสีหน้าสงบราวกับสายน้ำเท่านั้นเฝ้ามองดูทุกอย่างที่เกิดขึ้นเบื้องหน้าด้วยดวงตาใสกระจ่างอัจฉริยะบุคคลเช่นนี้ทำให้เฉินอ๋องเกิดความคิดที่จะดึงตัวเขามาเป็นพรรคพวกจึงเอ่ยขึ้นอย่างช้าๆว่า เหตุใดหานเจียหยวนจึงยังยืนนิ่งอยู่ตรงนี้เล่าหรือว่าไม่ได้ยินวาจาของข้าเมื่อครู่นี้ หานเช่ได้ยินเช่นนั้นในดวงตาทั้งสองข้างก็ปรากฏรอยยิ้มจางๆก่อนจะเอ่ยเสียงใส ขอบคุณในความปรารถนาดีของท่านอ๋องแต่ผู้น้อยเกรงว่าจะนำความไม่สะดวกมาให้ท่านอ๋องขอรับ สามหาว มีคนกล้าพูดจากับท่านอ๋องเหมือนอย่างเจ้าที่ไหนกันเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครถึงกับกล้าเสียมารยาทต่อท่านอ๋องถึงเพียงนี้ หรือว่าเจ้าถูกลงโทษในความผิดฐานหมิ่นเบื้องสูง ยามนี้องครักษ์ซึ่งเฝ้าคุมกันอยู่ข้างหลังเฉินอ๋องส่งเสียงตวาดต่อว่าขึ้นมาในทันทีแม้เผชิญหน้ากับเสียงดุด่าดังลั่นขององครักษ์ผู้นั้นแต่หานเช่อกลับไม่มีท่าทีหวาดกลัวแม้แต่นิดเดียวแนวแววตาที่มองไปทางองครักษ์เพียงแค่ฉายแววขบขันจางๆเท่านั้นแต่ว่าที่ก้นบึ้งของดวงตากลับซุกซ่อนเอาไว้ด้วยรอยยิ้มเย้ยหยันที่คนไม่อาจสังเกตเห็นได้มิทันรอให้เขาเอ่ยปากก็ได้ยินซุ้มเสียงเย็นชาเล็กน้อยของเฉินอ๋องดังขึ้นที่ข้างหู หานเจียนหยวนกำลังดูถูกข้าหรืออยากตั้งตนเป็นปรปักษ์กับจวนเฉินอ๋อง แม้ยามนี้เสียงของเฉินอ๋องไม่ได้ดังมากแต่ในคำย้อนถามเบาๆนั้นกลับแฝงด้วยความน่ายำเกรงอันสูงสุดราวถึงความเฉียบขาดที่มีมาตั้งแต่กำเนิดเอาไว้อย่างเต็มเปี่ยมทำให้องครักษ์ที่เอ่ยต่อว่าหานเชื่อเมื่อครู่อดรู้สึกไม่ได้ว่าอากาศรอบตัวเริ่มหนาวเยือกขึ้นมาทุกขณะแต่ยามเขามองไปทางหานเช่อกลับเห็นว่าอีกฝ่ายยังคงประดับรอยยิ้มบางๆอย่างไร้ซึ่งความหวาดเกรงเอาไว้บนใบหน้าเพียงแต่ในวาจาที่เอ่ยออกมากลับตรงกันข้ามอย่างเห็นได้ชัด ผู้น้อยไม่กล้าท่านอ๋องอุตส่าห์เชื้อเชิญอย่างมีมิตรไมตรีผู้น้อยย่อมไม่กล้าฝ่าฝืนหรอกขอรับ สิ้นคำหานเช่อก็ประสานมือคารวะเฉินอ๋องและจึงก้าวเท้าเดินตามขบวนที่เดินนำห่างออกไปไกลแล้วเจียงมู่เฉินนั่งอยู่บนหลังม้าดวงตาทั้งสองข้างที่กำลังจดจ้องแผ่นหลังของหานเช่อหลีลงเล็กน้อยราวกับกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่างผ่านไปพักใหญ่จึงเก็บสายตากลับมาก่อนมองไปทางหลงอินเฮอซึ่งยืนอยู่ห่างออกไปไม่ไกล หลงอินเฮอในคืนนี้สวมเสื้อคลุมผ้าต่วนตัวยาวสีขาวเส้นผมยาวสีเงินนั้นแลดูเจิดจ้าสะดุดตาภายใต้แสงจันทร์สาดส่องเพียงแต่เขารูปร่างสูงเพรียวแผ่นหลังเหยียดตรงให้ความรู้สึกเย่อหยิ่งทะนงเหนือสามัญที่ทำให้เฉินอ๋องอดย่นหัวคิ้วเข้าหากันไม่ได้รู้สึกเพียงแค่ว่าวันนี้พบคนที่มีบุคลิกคล้ายคลึงกันสองคนแทบจะในเวลาเช่นเดียวกันทำให้ในใจรู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดโปร่งสักเท่าไหร่นักเขาดึงบังเหียนมาเล็กน้อยบังคับให้มาค่อยๆเดินไปตรงหน้าหลงอินเฮอเฉินอ๋องมองพินิจอีกฝ่ายที่ยามนี้ไม่ควรมาปรากฏตัวอยู่ที่นี่จากนั้นเอ่ยขึ้นอย่างช้าๆในทันใด ระยะนี้หอหลงสั้นกิจการคึกคักยิ่งนักไม่เพียงแต่คอยส่งสมุนไพรให้เมืองลั่วเฉิงคราวนี้ยังช่วยทำแผลให้พวกบัณฑิตอีกด้วย แต่ว่าเมื่อก่อนสกุลหลงแทบไม่มีความข้องเกี่ยวกับการค้าขายสมุนไพร ดูเหมือนว่าครั้งนี้คุณชายหลงตั้งใจจะนำพาสกุลหลงให้เจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นไป เจียงมู่เฉินกำลังดูแลกองทหารป้องกันเมืองหลวงไหนเลยจะไม่ดูเรื่องนี้ระยะนี้หลงอินเฮอซ่อมแซมปรับปรุงร้านรวงตามตรอกซอกซอยทุกหนแห่งอีกทั้งยังเข้าออกหอหลงสั้นหลายครั้งหลายครา ดูท่าคงตั้งใจจะบุกเบิกการค้าสมุนไพรให้สกุลหลงสำหรับเฉินอ๋องแล้วเรื่องนี้หาใช่เรื่องดีไม่ ในฐานะสกุลหลงเป็นวานิชหลวงย่อมต้องสร้างคุณประโยชน์แก่ฝ่าบาทและราชสำนักให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อินเฮอโง่เขลาไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่เขตโรคระบาดได้ จึงทำได้เพียงคอยสนับสนุนให้ความสะดวกแก่พวกเขาอยู่ข้างหลังนี่เป็นแค่มโนธรรมขั้นพื้นฐานที่สุด ของความเป็นมนุษย์ก็เท่านั้น หลงอินเฮอเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยมองไปทางเจียงมู่เฉินที่ดวงตาชวนให้คนหนาวเหน็บผู้นั้นโดยใบหน้าสงบนิ่งดุจสายน้ำเอ่ยวาจาเหล่านี้ออกมาด้วยน้ำเสียงเฉยชายิ่ง อย่างนั้นหรือคุณชายหลงลืมไปแล้วหรือว่าช่วงนี้ข้าได้ให้ทหารป้องกันเมืองหลวงสั่งการลงไปแล้วว่าทุกคืนหลังจากล่วงพ้นยามให้ห้ามประชาชนเดินเตะออกจากบ้านเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อโรคระบาด แต่ตอนนี้ก็จะเข้ายามโฉแล้วดูท่าคุณชายหลงคงเห็นวาจาของข้าเป็นเพียงลมข้างหู องครักษ์ซึ่งอยู่รอบด้านรู้สึกเพียงว่าน้ำเสียงของเฉินอ๋องเย็นยะเยียบขึ้นทุกขณะทำให้หัวใจของเขาสั่นสะท้านโดยพลัน ทว่าใบหน้าหล่อเหลาราวกับเทพเซียนของหลงอินเฮอกลับเพียงแค่ปรากฏรอยยิ้มบางๆจากนั้นมองไปทางเฉินอ๋องด้วยสายตาซ่อนเร้นแววเสียดสีเหน็บแนมเอ่ยย้อนถามทันที ท่านอ๋องคิดว่าประกาศทางการเพียงแผ่นเดียวสำคัญกว่าการช่วยชีวิตคนอย่างนั้นหรือ นี่ขัดแย้งกับการกระทำของท่านอ๋องเมื่อครู่นี้ยิ่งนัก ในเมื่อท่านอ๋องบังเกิดความสงสารเวทนาในใจตอนที่เห็นบัณฑิตเหล่านั้นไม่มีที่ให้อยู่เสนอจวนอ๋องให้เป็นที่พำนักชั่วคราวของพวกเขาเหตุใดยามนี้จึงคาดคั้นผู้แซ่หลงยังขัดแย้งในตนเองเช่นนี้เล่า เจียงมู่เฉินย่อมมีคาดคิดว่าหลงอินเฮอที่เงียบขรึมสงบเสงี่ยมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็มีช่วงเวลาที่พูดจาเชื่อเฉือนได้เหมือนกันจึงยิ้มเย็นพลางกล่าว คุณชายหลงไปเรียนวิชาสัมบัติสำนวนมาจากที่ไหนกันนะ ทำให้ข้าต้องมองคุณชายใหม่จริงๆคืนนี้โรงเตี๊ยมเกิดอัคคีภัย ทหารป้องกันเมืองหลวงย่อมต้องออกมาช่วยเหลืออยู่แล้วใหญ่คุณชายหลงต้องยุ่งให้มากเรื่องด้วยเล่า ส่วนที่คุณชายเมินเฉยต่อคำสั่งที่ประกาศโดยราชสำนักหากครั้งนี้ไม่ลงโทษสถานหนักต่อไปข้าคงไม่อาจดูแลเมืองหลวงอันกว้างใหญ่นี้ได้อีก เสียงของเฉินอ๋องแปรเปลี่ยนโดยฉับพลันกลายเป็นเสียงที่ทั้งโหดเหี้ยมดุดันในชั่วพริบตาจากนั้นก็ออกคำสั่งกับทหารผู้ช่วยที่อยู่ข้างหลังด้วยน้ำเสียงมีอำนาจว่า พวกเจ้าไปส่งคุณชายหลงกลับจวนสกุลหลงด้วยตนเอง คุ้มกันจวนสกุลหลงเอาไว้ให้ดีหากปล่อยใครออกมาแม้แต่คนเดียวต้องโดนลงโทษตามกฎทหาร ทหารผู้ช่วยผู้นั้น ลงจากรถม้าและคุกเข่าข้างหนึ่งตรงหน้าเฉินอ๋องทันทีจากนั้นขานรับอย่างรวดเร็วก่อนจะเดินไปเบื้องหน้าหลงอินเฮอเอ่ยด้วยสีหน้าเรียบเฉยไร้อารมณ์ คุณชายหลงเชิญ หลงอินเฮอมองเฉินอ๋องอย่างเย็นชาครั้นเห็นว่าสีหน้าเย็นชาของเฉินอ๋องราวคนด้วยไอสังหารเข้มข้นในใจหลงอินเฮอก็ปรากฏความฉงนผ่านวูบจากนั้นเดินกลับจวนสกุลหลงภายใต้การคุมตัวของทหารผู้ช่วยนายนั้น แค่คืนเดียวกลับเกิดเรื่องใหญ่โตถึงเพียงนี้อย่าว่าแต่ประชาชนคนธรรมดาเลยแม้กระทั่งคุณหนูเหล่าตระกูลใหญ่ก็มองเห็นเปลวไฟที่สาดส่องในราตรีอันมืดมิดจนสว่างไสวประดุจยามกลางวันได้รำไรเช่นเดียวกัน รวมถึงได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือหนีเอาชีวิตรอดที่ดังเอะอะโวยวายไม่หยุดตลอดแทบทั้งคืนช่วงเวลานั้นผู้คนในเมืองหลวงต่างก็สับสนงุนงงราษฎรรอบวิพากษ์วิจารณ์คดีที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันในระยะนี้อย่างรับว่าเป็นเพราะว่าสวรรค์ต้องการส่งคำเตือนกับแคว้นซีชูใช่หรือไม่ นึกไม่ถึงว่าแค่คืนเดียวทำให้คนจบสิ้นชีวิตในกองเพลิงมากมายขนาดนี้ เมื่อตื่นนอนตอนเช้าอินเชียนเมิ่งก็นึกถึงภาพท้องนภาที่เป็นสีแดงฉานไปครึ่งผืนอย่างเมื่อคืนนี้ขึ้นมาได้จากนั้นส่ายศีรษะรอบโพลงอนิจจังอย่างอดไม่อยู่ยิ่งกว่านั้นเมื่อคืนสีหลินยังส่งข่าวมาว่าที่วังหลวงฮองเต้ประชวรหนักเฉินหลงอินเฮอก็ถูกเฉินอ๋องกับบริเวณในจวนสกุลหลงโชคดีที่ยามนี้เฉินอ๋องยังยุ่งอยู่กับการสอบคัดเลือกขุนนางฝ่ายบู๊มีเช่นนั้นจวนสกุลหลงก็คงมีคราวเคราะห์เป็นแน่อินเฉียนเมิ่งให้มู่ชุนเปิดหน้าต่างให้นางนางยื่นมือออกไปด้านนอกสัมผัสกับอุณหภูมิที่ลดต่ำลงความเย็นยะเยือกที่แฝงในอากาศยิ่งทำให้ผิวพรรณแห้งกร้านอย่างไม่อาจห้ามเหลือเวลาอีกแค่2 วันก็จะเข้าสู่เดือน11แล้วอากาศในตอนนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด ทุกๆวันเมื่อตื่นขึ้นมาแล้วรวนรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่แผ่กระจายอยู่ในอากาศ อีกทั้งระยะนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ มีฝนตกปรอยๆเป็นบางครั้งบางคราว กลางคืนน้ำค้างลงหนายิ่งกว่าทุกที ภายใต้สภาวะเช่นนี้เพลิงที่โรงเตี๊ยมแห่งนั้นยังส่งแสงสว่างไปตั้งครึ่งเมืองหลวงชวนให้คนรู้สึกไม่สบายใจอยู่ลึกๆ ส่วนบัณฑิตยากจนที่ยามนี้พำนักอยู่ในจวนเฉินอ๋องเป็นการชั่วคราว ยังไม่ทันได้สติกลับคืนมาจากความยินดีปรีดาที่เมื่อคืนถูกราชโองการที่เพิ่งประกาศออกมาทำเอาตื่นตกใจจนเหงื่อเย็นๆผุดชุ่มไปทั่วร่าง เดิมทีคิดว่าต้องอาศัยอยู่ที่จวนเฉินอ๋องไปจนถึงปีหน้า แต่ไม่คาดคิดว่าฮ่องเต้อี้เฉียนตี้จะทรงมีคำสั่งอย่างกระทันหัน ให้เลื่อนการสอบรอบฤดูใบไม้ผลิปีหน้ามาเป็นวันที่1เดือนถัดไป พอลองนับนิ้วดูแล้วก็เหลือเวลาเพียง2วันเท่านั้นทำให้ผู้เข้าสอบทุกคนไม่มีใครไม่แตกตื่นลนลาน ไม่มีใครมีกระจิตกระใจมาชื่นชม ทัศนียภาพอันงดงามของจวนเฉินอ๋อง แต่ละคนต่างถือหนังสือเอาไว้ในมือพลางท่องอ่านกันอย่างเงียบๆ เมื่อเทียบกับท่าทีตึงเครียดของทุกคนแล้ว หานเช่อกลับแลดูไม่ทุกข์ร้อนยิ่ง หน้าหนังสือในมือถูกพลิกอ่านอย่างช้าๆ เหมือนดังเช่นยามปกติลักษณะท่าทางไม่สะทกสะท้านเช่นนี้ทำให้ผู้เข้าสอบอีกคนหนึ่ง ซึ่งพักอยู่ในห้องเดียวกับเขา อิจฉาเป็นอย่างมาก อดกล่าวชมเชยไม่ได้ว่า พี่หานมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมจริงๆ ไม่แตกตื่นร้อนรนเช่นนี้ทำให้ข้าละอายใจโดยแท้ เมื่อได้ยินอีกฝ่าย ดวงตาทั้งสองข้างของหานเช่อกระเบนออกมาจากหน้าหนังสือเล็กน้อย มองไปยังคนที่นั่งอยู่ตรงข้ามกับตน ยิ้มบางๆพลางกล่าวอย่างอ่อนโยน พี่คงชมเกินไปแล้ว ข้าก็แค่อ่านหนังสือช้าไปหน่อยเท่านั้นเอง ข้ากับอิจฉาที่ท่านท่องบทกลอนได้รวดเร็วยิ่ง กวาดตาอ่านได้เร็วไว ผ่านตาก็ไม่มีลืมเลือน ผู้เข้าสอบคนนั้นกลับเป็นฝ่ายถูกหานเช่อเอ่ยชมแทนบนใบหน้า จึงมีแววขัดเขินเล็กน้อย โบกมือไม้รัวๆแล้วกล่าวว่า ผ่านตาไม่ลืมเลือนอันใดข้าว่าผ่านตาแล้วก็ลืมเลยมากกว่า แต่เมื่อวานเฉินอ๋องเชื้อเชิญพี่หานให้เข้าพักในจวนเฉินอ๋องอย่างกระตือรือร้น แสดงว่าท่านอ๋องถูกใจพี่หานมากเป็นพิเศษ ข้าเชื่อว่าท่านอ๋องต้องมั่นใจในตัวท่านพี่หานอย่างเต็มเปี่ยมเป็นแน่ หานเช่อฟังความอิจฉาริษยาในน้ำเสียงของขงฟานออกทว่าเขากลับระบายยิ้มบางๆเพียงเท่านั้น ก่อนจะก้มหน้าอ่านม้วนหนังสือในมือต่อไป ส่วนขงฟานพอเห็นหานเช่อดูเหมือนไม่อยากจะสนทนาในหัวข้อนี้เท่าไหร่นัก จึงไม่เอ่ยขึ้นอย่างกรู้กาลเทศะ เพียงแต่ก้นบึ้งดวงตาที่เจอด้วยความอิจฉาริษยา เปี่ยมล้นกับถาโถมสาดซัดด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยนัก แต่ไม่ว่าทุกคนจะอบตาหลับ ขับตานอนท่องโคลงกลอนทุกเช้าค่ำ เวลาก็ยังคงผ่านพ้นไปทีละนิดทีละน้อย แค่ชั่วพริบตาเดียวก็ถึงวันที่1เดือน11ซึ่งเป็นวันสอบส่วนกลางแล้ว ในอดีตนั้นการสอบส่วนกลางของฝ่ายบุญมิได้จัดที่กงหยวน แต่จะจัดขึ้นที่กรมพิธีการแทน วันนี้แตกต่างจากภาพผู้คนต่อแถวรอเขาอย่างเบียดเสียด ในการสอบฤดูใบไม้ร่วงโดยสิ้นเชิง เพราะการสอบส่วนกลางได้กำหนดจำนวนคนเอาไว้แน่นอนตั้งแต่แรก อีกทั้งพอผ่านการสอบฤดูใบไม้ร่วงมารอบหนึ่ง แต่ละคนก็เริ่มสนิทสนมคุ้นเคยกันมากขึ้น เพียงแต่เพลิงไหม้ครั้งใหญ่ในคืนวันที่ 28 ได้ทำให้บัณฑิตจากครอบครัวยากจนหลายคนที่ผ่านการสอบฤดูใบไม้ร่วงต้องจบชีวิตในทะเลเพลิง อินเซียนจือรวมถึงหัวหน้าผู้คุมสอบในการสอบสวนกลางหลายคนอย่างเช่นใต้เท้าเซินจากกรมพิธีการเสียดายผู้มีความสามารถจึงได้ยื่นฎีกาแก่ฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ที่ทรงกำลังประชวร หวังว่าจะเลื่อนลำดับผู้เข้าสอบที่อยู่ถัดลงไปจำนวนหนึ่งขึ้นมาได้และถือว่าเป็นการสงวนอัจฉริยะบุคคลเอาไว้ให้แคว้นซีฉูเช่นเดียวกัน ข้อเสนอแนะนี้ได้รับความเห็นชอบจากฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ผ่านไทเฮาจากนั้นก็ประกาศราชโองการให้มีการเสริมรายชื่อของชิวไฉเพิ่มเติมด้วย จำนวนผู้เข้าสอบที่มาเข้าร่วมการสอบสวนกลางในวันนี้จึงยังคงมีจำนวนเท่ากับตามประกาศเดิมทุกคนนั่งลงตำแหน่งที่ถูกจัดเอาไว้ก่อนหน้านี้จากนั้นวางสิ่งของเครื่องใช้ในมือลงแล้วนั่งตัวตรงอยู่หลังโต๊ะเครื่องเขียนหนังสือรอคอยให้ผู้คุมสอบแจกกระดาษข้อสอบทว่าหลังจากหานเช่อนั่งลงแล้วกลับพบว่าตนเองอยู่ในตำแหน่งที่ประจันหน้ากับอินอี้เจียเกรงว่าอินอี้เจียคงรู้อยู่ก่อนแล้วยามนี้ถึงได้จ้องมองเขาด้วยรอยยิ้มชั่วร้ายเกลื่อนใบหน้ากระทั่งผู้คุมสอบแจกกระดาษข้อสอบเสร็จสิ้นอินอี้เจียจึงได้เก็บสายตาของตนเองกลับ เพ่งความสนใจไปที่กระดาษข้อสอบตรงหน้าหานเช่อกวาดตาดูคำถามทั้งหมดในกระดาษข้อสอบอย่างคร่าวๆแล้วจึงเปิดฝาจานหมึกฝนออกเตรียมตัวฝนหมึกเพื่อเขียนคำตอบแต่กลับได้ยินอินอี้เจียที่อยู่ตรงข้ามส่งเสียงขึ้นอย่างกระทันหันพาให้ใต้เท้าเสินเดินมาทางนี้ทันที ในสนามสอบส่งเสียงโหวกเหวกโวยวายได้ที่ไหนกัน ในเมื่อใต้เท้าเสินเห็นว่าเป็นหลานชายของอินเซียนจือหัวคิ้วจึงอดขมวดขึ้นเล็กน้อยไม่ได้พร้อมกับกล่าวตำหนิติเตียนทว่าอินอี้เจียดูเหมือนจะไม่หวาดเกรงต่อการต่อว่าเช่นนี้เลยซ้ำยังชี้นิ้วไปยังหานเช่อที่อยู่ตรงข้าม พูดเปิดโปงข่าวให้ใต้เท้าเสินฟังว่าใต้เท้าเมื่อครู่ดูเหมือนว่าข้าจะเห็นว่าในจานฝนหมึกของหานเจียหยวนซ่อนกลไกเอาไว้ใต้เท้าโปรดตรวจสอบห่อผ้าของหานเจียหยวนอย่างละเอียดด้วยขอรับ ซีฉูให้ความสำคัญกับเรื่องทุจริตการสอบของผู้เข้าสอบมากทีเดียวหากถูกจับได้ผลลัพธ์ที่ตามมานั้นรุนแรงยิ่งนักสถานเบาก็คือตัดสิทธิการสอบในประเทศไปยังชายแดนสถานหนักก็คือหัวหลุดออกจากบ่าซ้ำยังทำให้คนในครอบครัวเดือดร้อนอีกด้วยทว่าตอนนี้อินอี้เจียกับชี้หน้าบอกว่าหานเช่อทุจริตการสอบอย่าว่าแต่ใต้เท้าเซินเลยแม้แต่ตัวหานเช่อเองก็ถูกวาจาของเขาทำเอาตกอกตกใจไปด้วยเช่นเดียวกัน แต่เพียงชั่ววูบเดียวหานเช่อก็กลับคืนสู่สีหน้าปกติเอ่ยโต้กลับทันทีว่า ถึงแม้ว่าข้ากับคุณชายอินจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันเล็กน้อยแต่ก็ไม่คาดว่าคุณชายอินจะจิตใจชั่วร้ายยิ่งนักถึงกับให้ร้ายข้าโดยกลอุบายเช่นนี้ อินอี้เจียกับเอ่ยกับใต้เท้าเซินด้วยสีหน้าแค้นเคืองใต้เท้าข้าเงยหน้าขึ้นมามองเห็นหานเจียหยวนแป๊บหนึ่งแต่พอรู้สึกว่ามีพิรุธจึงแจ้งให้ใต้เท้าทราบมิได้จงใจใส่ร้ายหานเจียหยวนแต่อย่างใด การสอบขุนนางเป็นความฝันของบัณฑิตทุกคน ไหนเลยจะปล่อยให้คนที่ในใจคิดแต่จะใช้วิธีการคดโกงฉุกฉวยโอกาสไปได้ ข้าแค่กระทำการอย่างระมัดระวังเพื่อคุณธรรมก็เท่านั้น ยิ่งกว่านั้นหากหานเจียหยวนไม่ได้ทุจริตการสอบจริงใหญ่ต้องใส่ใจหากใต้เท้าตรวจสอบด้วยเล่า อินอี้เจียเอ่ยวาจาอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งเขาแค่เหลือบมองหานเช่ออย่างเร่งรีบแบบเดียวเท่านั้นบางทีอาจมองผิดไปจริงๆก็ได้เพราะเหตุนี้หากหาหลักฐานไม่เจอขึ้นมาจริงๆนั่นก็เป็นเพียงเพราะว่าเขารอบคอบระมัดระวังไม่ได้ตั้งใจปรักปรำหานเช่อแต่อย่างใดต่อให้เป็นใต้เท้าเซินก็ไม่อาจตัดสินโทษเขาตามใจชอบได้มีหนำซ้ำในสนามสอบวันนี้ยังมีอินเซียนจือคอยนั่งแท่นบัญชาการอยู่อย่างไรเจ้าหน้าที่คนอื่นๆก็ต้องไว้หน้ากันบ้างครั้นได้ยินอินอี้เจียกล่าวเช่นนี้หัวคิ้วของใต้เท้าเซินก็ขมวดมุ่นขึ้นเขากำชับเจ้าหน้าที่คนอื่นๆให้รักษากฎระเบียบของสนามสอบให้ดีส่วนตนเองก็เดินไปตรงหน้าหานเช่อกล่าวเสียงต่ำเบา หานเจียนหยวนเจ้าหยุดเขียนก่อนให้ข้าตรวจสอบดูสักหน่อยหากไม่ได้กระทำผิดเจ้าเองก็จะได้ทำข้อสอบอย่างสบายใจ หานเช่อมองอินอี้เจี้ยที่อยู่ตรงข้ามผลัดหนึ่งครั้นเห็นว่าเขายิ้มเย็นชาให้ไม่หยุดก็ผันเข้าใจทันใดว่าที่อินอี้เจี้ยทำเช่นนี้มิใช่เพราะสามารถพิสูจน์ได้ว่าตนทำผิดจริงแต่คงเพราะต้องการถ่วงเวลาทำข้อสอบของตนออกไปทำให้เขาตอบข้อสอบไม่ทันก็เท่านั้นเมื่อคิดได้เช่นนี้หานเช่อก็ลุกขึ้นยืนอยู่ข้างกายใต้เท้าเซินอย่างให้ความร่วมมือยิ่งให้องครักษ์ซึ่งอยู่อีกด้านตรวจสอบสิ่งของติดตัวที่เขาพกพามาด้วย องครักษ์สองสามคนนั้นตรวจสอบอย่างละเอียดยิบแม้แต่ขนมและกล่องอาหารก็ถูกบีบออกมาดูทีละชิ้นทีละชิ้นยกขึ้นมาตรวจดูตรงหน้าอย่างละเอียดถี่ถ้วนว่ามีตัวอักษรประทับอยู่หรือไม่ส่วนจานฝนหมึกเล็กๆนั้นยิ่งถูกตรวจสอบกว่าไม่ต่ำกว่า10 รอบถึงแม้หานเชิดตัวตรงไม่กลัวเงาเอียงแต่ยามเผชิญหน้ากับการตรวจสอบที่เข้มงวดเช่นนี้ฝ่ามือก็อดผุดเหงื่อกามเย็นๆออกมาไม่ได้ เนิ่นนานผ่านไปเมื่อองครักษ์เหล่านั้นแน่ใจว่าไม่มีอุปกรณ์ทุจริตการสอบจึงได้รายงานเรื่องทั้งหมดให้ใต้เท้าเซินรับทราบเมื่อเห็นว่าบัณฑิตที่ตนเองชื่นชมมีความรู้ความสามารถอย่างแท้จริงตามที่คิดเอาไว้สีหน้าของใต้เท้าเซินก็พลันผ่อนคลายตามไปด้วยจากนั้นรีบสั่งให้หานเช่อนั่งลงทำข้อสอบต่อทันทีส่วนตนเองก็พาองครักษ์เดินกลับไปยังตำแหน่งที่นั่ง หานเช่อในตอนนี้ยังเบาใจไปได้เปราะหนึ่งเช่นเดียวกันหากไม่ใช่เพราะเขาตรวจสอบห่อผ้าของตนเองอย่างละเอียดถี่ถ้วนหลังจากออกมาจากจวนเฉินอ๋องแล้วก็เกรงว่าป่านนี้คงโดนแผนร้ายเล่นงานไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าคนที่จงใจยัดแผ่นกระดาษใส่ในห่อผ้าตนเอง ได้ร่วมมือกับอินอี้เจียหรือไม่มิเช่นนั้นจู่ๆอินอี้เจียจะปรักปรำว่าตนเองทุจริตการสอบอย่างไม่มีเหตุมีผลได้อย่างไร มือข้างหนึ่งของหานเช่อค่อยๆฝนหมึกในดวงตาที่หรี่ลงเล็กน้อยฉายแววปากกาเย็นชาจางๆทว่าพอก้มหน้าลงบนน้ำหมึกสีดำปากกาเย็นชาเมื่อครู่นั้นกลับหายวับไปอย่างไร้ร่องรอยขณะเดียวกันในวังก็มีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นราวกับแสงเจิดจ้าที่พุ่งทะลุผ่านเมฆหมอกดำซึ่งกดทับเหนือวังหลวงมาเนิ่นนาน หมอหลวงเจ้าบอกว่าอีก5 วันก็จะปรุงยาถอนพิษได้แล้ว ระยะนี้ฮองเฮาทรงคอยปฏิบัติอยู่ข้างกายพระวรกายฝ่าบาทมาตลอด เมื่อเห็นพระสวามีต้องทนทุกข์ทรมาน ในพระทัยของฮองเฮาก็รู้สึกเจ็บปวดเช่นเดียวกันทว่าจู่ๆกลับได้ยินหมอหลวงกล่าวเช่นนี้ แล้วจะไม่ให้พระนางตื่นเต้นยินดีได้อย่างไร แต่เมื่อเทียบกับความดีใจเป็นล้นพ้นของฮองเฮาแล้ว ไทเฮาทรงแลดูสงบเยือกเย็นกว่ามาก เห็นเพียงพระนางทรงจ้องมองหมอหลวงที่อยู่ตรงหน้าด้วยพระเนตรราวกับดวงดาราในยามราตรีของเหมันตฤดู จากนั้นตรัสถามอย่างระมัดระวัง การปรุงยาถอนพิษ ห้ามทำอย่างสเปะสปะเด็ดขาด เพราะวรกายของฝ่าบาททรงอ่อนแอมากแล้ว ถ้าหากยาถอนพิษมีข้อผิดพลาดแล้วก็ ต่อให้ประหารเจ้าเก้าชั่วโคตรก็คงไม่สาสม หมอหลวงผู้นั้นเดิมทีคิดว่า การที่ตนเองจวนจะปรุงยาถอนพิษได้แล้ว อาจจะทำให้ได้รับคำชมเชยจากไทเฮาบ้าง แต่คิดไม่ถึงว่ากลับถูกความระแวดระวังของพระนางทำให้ตื่นตกใจจนเหงื่อเย็นๆผุดผายทั่วร่าง ทันใดนั้นจึงได้กล่าวขานรับลูกเดียว กระหม่อมจะระมัดระวังอย่างที่สุดแน่นอนพะยะค่ะ ขอให้ไทเฮาและฮงเฮาโปรดวางพระทัย เมื่อเห็นว่าหมอหลวงผู้นั้นเข้าใจความปรารถนาของตนเองแล้ว ไทเฮาก็ทรงมีสีพระพักตร์ผ่อนคลายขึ้นเล็กน้อย และจึงตรัสอย่างอ่อนโยนกว่าเมื่อครู่ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ เจ้าก็ค่อยๆปรุงยาถอนพิษไปเถิด ห้ามประมาทเลินเล่อเป็นอันขาด และเพื่อความปลอดภัย เจ้าก็พักอยู่ในตำหนักปีกข้าง จนกว่าจะปรุงยาถอนพิษได้ก็แล้วกัน ประเดี๋ยวเราจะให้ชีกงกงตามเจ้าไปเผือกสมุนไพรที่เจ้าต้องการที่ห้องโอสถ หมอหลวงได้ยินดังนั้น ก็รีบโค้งกายและถอยออกไปจากตำหนักบรรทมทันที
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ